ครับ สวัสดีครับ กะ พบพ้อกันกับสาหน่วยใหม่ครับ มาตั้งเคียงกะค่ำคือเก่าครับ ตั้งเคียงแล้ว2 ทุ่มครับ กอดน้ำบกเหลือเพียงหัวเข่านี่แหละครับ สากะบ่เลิกครับ แต่ว่ายาวครับ ยาวสุดพู้นล่ะ ใกล้สิบกแล้วครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งปลาคอตัวใหญ่ๆ หวันสิมีบ่ สร้างหน่วยที่แล้ว ขาดทุนไป500ครับ ซื้อ2,000สร้างนี่ก็จักสิเป็นจั่งใดครับ ต้องรอลุ้นครับ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับ เช้าแล้ว นี่ครับ เร่งเคียงก็สิพุ่งไกลแน่ครับ เพราะว่าฟ้าวจับฟ้าวเมือครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ น้ำกำลังไหลมา โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ก็บ่โดดนะวะ มีแต่ตัวน้อยๆ พวก ใส่เคียงคูโบต้า 11 แรงสูบครับ ท่อกะหน้า 6 ประมาณท่อกะยาว ความยาวก็ 6-7 เมตรนี่แหละ คันบ่ 6 เมตรก็ 7 จำบ่ผิดครับ ผู้ใดมาเก็บปลาขอนเนาะบัด เดี๋ยวมาเบิ่งท้ายสาครับ หัวสามันอยู่พุ้นครับ วันยาวปานใด บุ้ย เฮ้ย เออ ตัวใหญ่ก็มีอยู่ต้น มันก็มีงูเด้อ แล่นอย่างไวเด้อ อือ ครับ เสียงหยังอะ เออ น้ำกำลังไหลไปครับ แม่งบึงแซวมาเลย พุ้นครับ โอ้ ยาวเติบอยู่ต้น แต่ว่าบ่กว้างครับ <coughs> บืนหลายอยู่ว่ะ กำลังบืนขึ้น
ยังปลาดุกอยู่นี่ตัวนึงอยู่ไส
จักเหลียว
ไปทางไหน
มันลง นี่เด้ แม่นบ่ เอาบ่ ใบไม้มันหลาย เอา ก็กำลังสิจับปลาแล้ว ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว เอา น้ำมันไหลลงนี่ต้นหาง แต่ว่ามันบืนตุบตับตุบตับ
เออ น้ำบักเล็บแมว
ของแท้แล้ว
ว่ามันธรรมดาเลย
พอมีได้ขวดอยู่ดอก ใบไม้ก็มี แต่ว่าขวดสิถืกน้ำแหน่จักหน่อย โอ้ย บ่น้อยแล้ว มันหลายปานนี้ น้ำไผ่ แม่งลงมาจั่งใดล่ะ
โอ้ น้ำ แมว
ยังซึมอยู่ โอ้ย ขาดหัวบัวแล้ว
ไปจัดการ
เดี๋ยวไปขวดเป่งน้ำหัวบัวก่อนครับ สามันแห้งน้ำเนาะ กกอันนี้เกิดเต็มอยู่
สร้างว่าอัน เอาออกมาต้นไม้เขาเฮ็ดเป็นคุ้มเลย
นายจกดีๆ เว้ย
หากก็ไงอยู่
ดีแต่อยากได้เงิน
อยากได้แต่เงิน
บ่ไปเป็นลูกเขยมีบ้านเจ้า
บ่คือว่ะ
โอ้
คือแล้ว
ลืมไปเนาะว่าสิไปเป็นลูกเขยพญาดมเนาะ
โอ้ มีแต่ตัวส่ำนี้ล่ะนี่ เห็นแต่หางไวๆ ใหญ่สุดแล้วไปนี่
เฮ้ย
ใหญ่กว่านี้มีบ่
อิหยัง
บ่ว่าปลา
จักแล้ว ปลาบ่ทันจับเนาะ มันสิฮู้ของในตุ่มเนาะ จักมันสิมีน้อยมีใหญ่แหล้ว เทียมหมดดินแกนอยู่นี่
ไป โอ้ มุดไปหัวแตกเนาะ แต่บักจกยังกลนบ่เข้าเนาะ กลนหัวบัว
มุดได้มุดซะสิที
มีเอี่ยนเหมือนกันว่ะ
เห็นอยู่แม่ว่าหันแม่แล่นอยู่
มีแต่ลูก
ลูกมัน
ตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่เด้ ส่ำเหยียบส่ำเฮียนรถพุ่นเด้ ว่าสิไปฮอดไสล่ะ
กำลังจับครับ มื้อนี้คือสิบ่ได้เบิ่งแขใหญ่ดอก
บ่คือบ่
<laughs> มื้อวานยังมีเต้นนะ เห็นตัวหนึ่งลอยไปนี่ ไสสิอยู่พุ้นละคือ ถอนน่ะ โอ้หน่วยนี่หมานปลาเข็งครับ
เฮ้ยไปถึงหลายจ้ะ
<laughs>
มันตามว่ามันปลาดุก
เอาเจ้าสาออกแล้วบ่นี่
มันมาแบบใดนี่
มันคือหลายคือเก่าอยู่
น้ำแหม นั่นแหละล่ะ
ออกบ่ก็ยังว่านะ
<laughs> ยังจุดเต็มบวกคือเก่าอยู่
ตาออกไปแล้วนี่
มันซึมลงมาแต่เทิง ปลาเข็งเซ็งแต่มันดิ้นว่ะ
แม่นอยู่
เออว่ากัน
ตับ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  ส่งไปตาคน
ไปแล้ว เนี่ย
มามามา
ส่ำนี้แหละ หลาย <laughs>
ทำนี่น่ะยังดีอยู่
ดีกว่า
โอ้ปลาขวด
เออ
เอ้ยเศร้าถือยิ้มเลยแหล้ว
มันมาแม่นไปใส่ละน้องไปจับปลาบวกหนึ่งไว้ท่อนแล้วกัน
<laughs> เต็มคือเก่า
เห็นมันหาซอย
มื้อนี้จับปลาเข็งจนวินแล้วมื้อนี้
ดูหวังจ้ะ ถ้ามันกระตุ้มเน้นแน่
ก็ว่าหน่อยมูลอีปุยดอกมูนี่ งามงาม
มันก็บ่คือปลากระเดือดติเนาะ
โอ้ยใครก็จับปลากระเดือดละ
ตัวน้อยๆก็บ่เอาแม่นคือกัน
<laughs>
ไปข้านคือกัน
แห้งหลายพอจับบ่อยู่มือก็ปล่อยแล้วแหล้ว ตัวใดมันอยู่ก็เอาละ
ทำปลาขอนนี่บ่เอาเลยเพิ่น
แต่ดินยังแตกเขิบเนาะ
ให้ตัวมันมีส่ำนี้เนาะ
เอ้ยพ่อใหญ่น้อยเจ้าคือเวทสร้างเจ้าดีๆนะ มันนั่นว่า 2,000 3,000 ติ
ได้หลาย
<laughs>
ของมาขุดเราอยากได้หลาย
เอาครับตอนนี้ก็เอาท่อขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ครับสารไปลึกอยู่กลางครับ สายากได้จังน้อยครับกันสานี่ ไม้บ่มีครับไม้เจ้าของสาบ่เอาลงจักเที่ยครับ ถ้าตะกอไผ่หักลงอยู่นี่ บัดยามนั้นอยากได้ราคาแพง เฮ้ย นี่ครับ มันเป็นสันบันไดครับ เป็นเลิกอยู่กลาง หม่องหัวบัวมีปลาบ่ล่ะ เนาะ ต่างไปนี่นะ เว้ย จนว่าไต่เด้ ไต่ไฟจับ โอเคครับ สิจ่าวรึสิแจ่วก็บ่ฮู้ครับ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนครับ คันอยากเบิ่งคลิปหน้าก็กดติดตามครับ ช่องกระบะสวยๆ เด็กวัดครับ